ครับ ดูน้ำมันออกมา สวัสดีครับ สวัสดีคุณพ่อบ้านแล้วก็คุณแม่บ้านนะครับ Family Man พ่อบ้านงานครัวเนาะวันนี้ผมก็เอาหม้อทอดขึ้นมาไว้บนโต๊ะนี่เหมือนเดิมนะครับ โต๊ะนี้เป็นโต๊ะแบบโต๊ะนักเรียนเก่าอะนะครับ ใครเคยเรียนสมัยนี้บ้าง เด็กวัดอย่างผมเคยเรียนแน่นอน <laughs> เอามาแทนโต๊ะตัวสีขาวมันมันโยกเยกอะเวลาซอยเวลาหั่นผักอะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่ะมันก็มั่นคงแข็งแรงดี วันนี้จะมาทำเมนูง่ายที่สุดเลย คือซื้อมาจาก ห้างซื้อมาจากซูเปอร์มาร์เก็ตอะไรเงี้ยก็สามารถเอามาใส่ในหม้อทอดได้เลยนะครับ ที่เห็นเนี่ยมันเป็นเบคอนนะครับเบคอน smoke bacon นะครับพอดีไปที่ท็อปมาแล้วก็ไปเจอ อันนี้สามารถเก็บได้ประมาณสัก เดือนกว่าๆนะครับอ่ามันก็สะดวกดีเนาะผมเคยทำเบคอนเมนูเบคอนเยอะเอาไปพันนุ่งพันนู่นพันนี่นะครับแต่ว่าลูกสาวไม่ชอบชอบแบบว่าคือเอาใส่หม้อทอดอย่างเดียวเลยนะครับแล้วก็อุ่นให้มันร้อนๆอ่ะคือ ถ้าจะกินอย่างนี้มันก็ยังไม่ได้เนาะมันเป็นอาหารประเภทกึ่งสุกอ่ะกึ่งสำเร็จรูปอ่ะนะครับอ่ะอันนี้ประมาณเท่าไหร่นะหนึ่งร้อยแปดสิบกรัมนะครับเดี๋ยวเราจะเอามาหั่นแล้วก็ใส่ในหม้อทอดกันแต่ว่าก่อนจะใส่อ่ะผมว่าจะเอาวางบนกระดาษฟอยล์นี้นะครับอันนี้สามารถเอาใส่ในหม้อทอดได้นะหาซื้อได้เซเว่นก็มีนะฮะเพราะว่าเบคอนเนี่ยเวลาเราย่างไปอ่ะมันจะมีน้ำมันออกมาไงนะครับถ้าไม่อยากให้เปื้อนหม้อทอดไร้น้ำมันเอาวางบนฟอยล์ก็ได้ครับ ตัดออกมาก่อนเนาะ จบ ยาวอยู่เหมือนกันนะคือ ที่เราต้องหั่นเพราะว่ามันยาวไงมันยาวมาก มันใส่ในหม้อทอดไม่ค่อยพอดี หั่นก็คือหั่นแค่ครึ่งเดียวนี่แหละ เนี่ย จุ๊บแค่นี้เอง อ่ามันก็จะได้แบบประมาณอย่างนี้เนาะ อันนี้คือเต็มพื้นที่แล้วล่ะ <laughs> เต็มพื้นที่ของหม้อทอดแล้วไม่รู้ว่าจะจะทำให้มันห่างยังไงแต่มันก็คือได้แค่ประมาณนี้นะ อ่ะขยับไปทางนี้หน่อยเดี๋ยวผมจะเอา กระดาษฟอยล์ออกมานะครับ ความยาวประมาณนี้ก็ได้นะครับ ประมาณนี้แหละ แล้วเราก็จะเอาเบคอนใส่ตรงกลางไปเลย ที่สำคัญคือ ถ้าไม่อยากให้หม้อทอดไร้น้ำมันเปื้อนก็คืออย่า อย่าให้มันรั่วนะครับ ส่วนขอบเราก็ทำคล้ายๆขอบ ขอบจานน่ะ ม้วนม้วนม้วนยังไงก็ได้ครับให้มันคล้ายๆขอบจานมากที่สุด ให้แกะพอดีกับอันนี้ด้วยนะ ตะแกรงหม้อทอดไร้น้ำมันเนาะให้มันมีขนาดพอดีอ่าอันนี้ กันน้ำมัน มันไหลลงไป วิธีนี้อาจจะทำให้ความเขาเรียกว่าอะไรความร้อนไม่โฟลว์เท่าไหร่เนาะแต่ว่ามันก็ ช่วยทำให้เราไม่ต้องมาทำความสะอาดหม้อทอดไร้น้ำมัน เยอะขึ้นไงประมาณนี้แหละนะครับนี่ โอเคเดี๋ยวยกไปใส่หม้อทอดเลย หม้อทอดไร้น้ำมันของผมนี่ขนาด สองจุดห้า ลิตรนะครับผมก็จะวางไปอย่างนี้เลย ประมาณนี้นะครับ เราจะทำสองรอบนะครับรอบแรกเราจะตั้งอุณหภูมิที่หนึ่งร้อยแปดสิบองศาเนาะเวลาประมาณสัก สิบนาทีนะครับอืม รอบแรกผ่านไปนะครับใช้เวลาสิบนาทีนะครับ ดูน้ำมันออกมา เดี๋ยวผมจะเอาไปกลับด้านก่อนนะครับ น้ำมันที่มันอยู่ในเนี้ย ใครจะเอาไปแบบ เขาเรียกว่าอะไรอะเอาไปเทก็ได้นะ แต่ที่จริงผมคิดว่ามันไม่น่าเป็นไร ปั๊บ พยายามแผ่แผ่แผ่นะครับ ไม่ให้มันซ้ำกัน อ่า รอบที่สองเนี่ยเราอยากให้มันกรอบขึ้นนะครับผมจะปรับไฟไปที่สองร้อยเลยแล้วก็ใช้เวลาแค่ห้านาทีนะ รอบที่สองนะครับไฟสองร้อยองศาที่เวลาห้านาทีเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ โอ้โห เดือดปุดๆอ่ะ อันนี้เป็น เบคอนเฉยๆนี่แหละย่างนะครับผมใช้ไฟรอบสองเนี่ยก็คือทำให้มันกรอบขึ้นมาหน่อยนะครับ รีดน้ำมันมันออกไปอาจจะมีขาวๆบ้างนะ ที่มันไม่โดน ลมโดยตรงนะครับแต่ว่าอย่างนี้แหละ ทุกทุกอันนะมันสุกหมดแล้วแล้วดูน้ำมันที่มันไหลออกมาครับ อ่าอ่ะเดี๋ยวผมเอาไปใส่ถ้วยก่อนนะ อันนี้คือหม้อทอดไร้น้ำมันที่เรารองกระดาษฟอยล์ไว้นะแล้วก็มีน้ำมันของเบคอนอยู่เยอะมากเนี่ยครับ น้ำมันส่วนที่เราไม่ได้กินเข้าไปเห็นปะ ถ้าเราค่อยๆเอาออกอย่างเงี้ย อ่าถ้าหม้อมันเย็นแล้วนะ หรือว่ากระดาษฟอยล์มันเย็นแล้วเนี่ยก็เอาออกได้เลยนะครับ เห็นไหม คือหม้อเราเนี่ยแทบไม่ต้องทำความสะอาดเลยนะครับเพราะว่ามันแบบ โดนกระดาษฟอยล์รองไว้เรียบร้อยละ อ่ะเรียบร้อยแล้วครับ เป็นเมนูที่ง่ายมากแค่มาใส่น้ำหม้อทอดเฉยๆนะครับรอบแรกผมใช้อุณหภูมิประมาณหนึ่งร้อยแปดสิบองศาสิบนาทีนะครับรอบสองใช้สองร้อยองศาห้านาทีนะครับก็จะได้เบคอนแบบกรอบๆอย่างนี้ก็คือมันสามารถรีดน้ำมันที่อยู่ในเบคอนเนี่ยออกไปได้เยอะมาก นะครับนี่เห็นไหม กรอบๆแห้งๆนะครับลองไปทำดูนะครับผมยังมีเมนูที่ใช้หม้อทอดไร้น้ำมันทำเนี่ยอีกเยอะเลยนะครับรวมไปถึงเมนูง่ายๆที่เราสามารถทำได้ทำกินได้ที่บ้านนะครับไม่ต้องถึงระดับเชฟหรอกแล้วก็เดี๋ยวมีรีวิวพวกอุปกรณ์ของใช้ไฟฟ้าพวกอุปกรณ์ของใช้ภายในบ้านเนี่ยนะครับอีกเยอะแยะเลยนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ